สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็นำเข้าสู่ช่องของผู้พันเกษตรชาวบ้านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผู้พันก็จะนำท่านผู้ชมนะครับ มาใช้ประโยชน์เนี่ยครับเจ้าน้ำมันพืชนะครับที่เราทอดแล้วนะครับ มันเป็นน้ำมันเก่านะครับ ส่วนมากท่านผู้ชมนะครับที่ทอดน้ำมันเสร็จแล้วก็จะ เอาน้ำมันนั้นทิ้งไปเลยนะครับ แต่อันนี้ผู้พันก็เก็บเขาไว้ครับ เพื่อ นำมาใช้ประโยชน์นะครับนำมาใช้งานนะครับ เพราะว่า บ้านของผู้พันนั้นนะครับเป็นสวนนะครับ ก็ในยามค่ำคืนไม่มีไฟก็จะใช้น้ำมันตัวนี้ในการที่จะ ทำประโยชน์นะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมเลยครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีกระดาษ ทิชชู่นะครับ แล้วก็มีน้ำมันเก่าที่เราเก็บสะสมไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีท่อ เนี่ยครับที่ใช้ทำท่อปล่องไฟนะครับ ก็จะเป็นท่อเหล็กแบบนี้อันนี้ของผู้พันใช้ท่อทองแดงนะครับ ที่เหลือๆก็เลยตัดเศษมาครับ ก็ท่านผู้ชมจะใช้แบบก้านร่มก็ได้นะครับ แล้วก็มีขวด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นขวดสปอนเซอร์ ถ้าท่านผู้ชมใช้แบบไหนก็ได้นะครับ สองขวดนี้นะครับ ถ้าแบบนี้ก็จะใส่เชื้อเพลิงได้เยอะดีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้ขวด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กันนะครับ ที่จะ ทำ เป็น ตะเกียงนะครับ เพื่อที่จะ ใช้งานนะครับนี่เราก็แกะ เจ้าตัวนี้ออกนะครับ แกะพลาสติกออกเลยนะครับ แล้วก็เราก็จะเจาะรูนะครับ ให้เท่าขนาด กับท่อนี้นะครับ ก็ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าไม่มีสว่านแบบนี้ก็ สามารถใช้มีดเจาะได้ครับ มันอ่อนครับ อันนี้เพื่อความสะดวกนะครับก็ใช้แบบนี้นะครับ ก็เจาะ ฝาขวดให้มีขนาดเท่ากับ เจ้าฝานี้นะครับ จะ แน่นพอดีนะครับแบบนี้นะครับ นะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ นำ กระดาษทิชชู่นะครับ นะครับ ก็สำหรับกระดาษทิชชู่นั้นนะครับ ใช้เป็น เชื้อเพลิงนะครับ เชื้อเพลิงเหมือนเป็นไส้เขาครับนี่นี่นะครับ แล้วก็นำมาใส่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นเชื้อเพลิงแบบ ไส้เชื้อเพลิงแบบนี้นะครับ พอต่อไปเราก็นำนี่นะครับ น้ำมันพืชนะครับที่ของเก่านะครับตะกอนยัง เศษเต็มเลยนะครับก็ใส่ลงไปในขวดนะครับ เพื่อเป็นเชื้อเพลิงนะครับที่ เราจะใช้ในการจุดไฟ นี่นะครับ เราก็ เอา นี่ เจ้า กระดาษชู่นะครับใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ปิดฝาขวดแบบนี้ครับ ส่วนด้านบนก็เทน้ำมันให้เขาซึมลงไปนะครับ ก็ได้แบบนี้ครับท่านผู้ชมผู้พันก็ทำเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ ตะเกียงนะครับที่ใช้น้ำมันเก่านี่เหลือใช้ก็นำมาใช้จุดตะเกียง ในเวลากลางคืนที่ไร่นาสวนนะครับเออเนี่ยครับได้แบบนี้นะครับ ก็ตอนคืนนะครับผู้พันก็จะจุดไว้ให้ไก่นะครับไก่ที่ผู้พันเลี้ยงไว้นะครับเนี่ยครับได้แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองทดลองจุดไฟเลยครับ ทดสอบนะครับเนี่ย นี่เลยนะครับท่านผู้ชม อืม จะมีลมครับ ครับก็ใช้แบบนี้นะครับ ก็เป็นการนำเอาของ ที่เหลือใช้นะครับ ขวดเก่าๆน้ำมันพืชเก่ามา ดี ไอ วาย นะครับก็ใช้งานได้นานเลยนะครับแบบนี้นะครับก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็เก็บน้ำมันพืชเก่าๆอย่างนี้ไว้ใช้งานในการจุดตะเกียงได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องผู้พันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ